สวัสดีครับอยู่กับผมนะครับในรายการ Armando TV นะครับอยู่กับผมปื้มอย่างเช่นเคยนะครับวันนี้เราก็มาเล่นเซิร์ฟ Pixelmon X นะครับอยู่กับ น้องฟิลกับน้องเฟิร์สนะครับขอเสียงด้วยครับ นี่ครับผมก็รับของเรียบร้อยนะครับฟิลขอโปเกมอนหน่อย นี่ครับ ก็มาเจอพวกเราได้ในเซิร์ฟนี้นะครับ บางทีก็มาเล่นนะครับ ทิ้งลิงก์ไว้ใต้ ฟิลให้พี่กี่ตัวฟิล ขอบอลจับหน่อยมีอยู่5บอลเอง เยอะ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  ฟิลมีคนมาฟิลมีคนมา ป่ะ เดี๋ยวพี่ไปจับโปเกมอนกันนะ ป่ะเราจะไปทางยิมน้ำแล้วกันนะครับ ลัตต้าผมจับลัต ต้าก็ได้ครับ โอเคนะครับผมก็จับครบแล้ว3ตัว เอาฟิลไปแลกกันฟิลมาแลกเร็ว ฮาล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 า ฟิลไม่รู้ครับเป็นไรชอบเงียบ ว้าวได้แล้วครับ เวลมันไม่ต้องเก็บเลยนะฟิลนะ เฟิร์สอยู่ไหนเฟิร์ส quest แรกนี่เราต้องตีแกงล็อกเก็ตนะครับ นะครับ ของ ดิซดอนฟิลเทปมากครับ ไปทำอะไรเฟิร์สไปทำอะไร เฟิร์สบ้าเติมเกมนะครับปล่อยมันครับ มาเติมเกมครับปล่อยมันปล่อยมัน มันรวยมันรวยพวกเราแบบจนนะไม่มีตังค์ เราสู้ยิมเลยนะครับนี่ครับ สำหรับผมกากนะครับสู้เลยชอบแพ้ครับ เติมเนี่ยครับนะครับผมกากลิซดอนผม โปเกมอนโกครับ ต่อก่อน ไปเล่นพร้อมกัน มาฮิวโปเกมอนครับ ที่มาฮิวโปเกมอน ชนะ ตะลุยสัก9ยิม <laughs> 8 8 8 ไม่เอามันต้องใช้ของตัวเอง ของคนอื่นไม่ดีเราต้องเก็บเองไม่เอาไม่เอา นั่นแหละปล่อยเขาปล่อยเขาเราใช้ของเราเองนี่แหละดีสุดเรา ไปเลยลิซาดอน เจอนี่นะครับตัวโกงแกงล็อกเก็ตนะครับ เป็นไงครับ ลิซาดอนผมมันไม่ลิซาดอนของฟิลไม่เก่งหรอกครับนะครับตีทีเดียวเลือดหายแค่ครึ่งหลอด ชนะแล้วครับฟิลพี่ชนะแล้ว พี่ชนะแล้วยิ้มก่อน ใช่เร็ววะล่ะโฉปื้มพี่ปื้มปื้มแต่อย่าง วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแค่ <laughs> ตียิมหนึ่งคลิป เธอเล่น มันต้องมีคลิปเดินทางด้วยฟิล ตียิมไงถามได้ นี่นะครับนี่เป็นไงครับ เราก็ต้องมาคลิกที่นี่นะครับ3อันจะได้1ยิมนะครับ ต่อไปตียิมอะไรดีครับฟิล ต่อไปตียิมอะไรดี พืชเสร็จแล้วก็ต้องมา น้ำนี่อันสุดท้ายเลยแล้วกันครับน้ำนี่เก่งมากๆขี่โปเกมอนไปฟิลปะ ดิสลอนพี่เวล82นะ บายยิมไฟฟิลเจอกันยิมไฟ ใช่ นี่ก็เดินทางถ้าเดินก็ต้องเดินแบบทางนี้นะครับ มันจะมีเป้าล็อกไว้นะครับว่า ตรงนี้คือจุดยิมพลังจิตนะครับเนี่ยครับ เราจะไปยิมไฟนะครับ สนใจทักมาขอแผนที่ในแฟนเพจได้ครับ เดี๋ยวแบบไม่โหลดฟิล <laughs> อ๋อ พี่ถึงแล้ว เดี๋ยวไปถึงยิมไฟแล้วนะ พา2เหรียญพอ2เหรียญยิม พาต่อไปเดินทางไม่บิน มันมีเวลาจำกัดครับ ถึงแล้วถึงยิมไฟแล้ว โอ้ยแหลกแหลก อาจจะแหลกหน่อยๆนะครับ frame rate ตกด้วย อาจจะลืมไฟกับไฟใช้ไม่ได้ครับ วิธีเก็บเวลเร็วๆก็มาตียิมนั่นแหละครับ ของผมตีลิซดอนนี่ตี2ลิซดอนนี่ต้องไอ้นี่มั้งครับถ้าจำไม่ผิด ถ้าไฟตีไม่เข้าตายแล้ว ตายนะครับ ลิซดอนผมตายแน่ อย่าตายนะลิซดอนอย่าตายไม่นะลิซดอน sleeping ไอ้ฟาร์ม นี่ เราใช้บังกีฬานะครับ บังกีฬานี่ก็หาตามได้ทางยิม แถวยิมไฟเนี่ยแหละครับ โอเคนะครับเราจะเอา เหรียญยิมเหรียญสุดท้ายเราจะไป แลกเหรียญ part หน้านะฮะ ก็แหลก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 หน่อยก็ขออภัยนะครับ เซิร์ฟเวอร์มันดีเกิน เฟิร์สมาแล้วเหรอ เฟิร์สมาแล้วเหรอ เฟิร์ส ไปเซเว่นซื้ออะไรมา บัตรทู ขนม บัตรทูมาเติมเซิร์ฟเลย โปเกมอนโกเลย โปเกมอนโกเลย เฟิร์สเนี่ยเฟิร์สเอาเปล่า ขายตำนานตัวละ50ทู เซิร์ฟโปเกมอนโกอ่ะ ขายไฟเยอร์กับทันเดอร์ตัวละ50ทู จะเสร็จแล้วครับ นี่ร่างเอสเจอกับร่างธรรมดา ยัง นี่ต้องชนะเลยลิซดอนตัวร่างธรรมดาต้องชนะ ต้องชนะ ต้องชนะครับไม่รู้ครับต้องชนะ เฟิร์ส เอาปะเนี่ย เปิดไมค์ดังๆหน่อยก็ได้เฟิร์ส ชนะแล้วครับ โอเคครับเรามาจบ part กันดีกว่า สำหรับวันนี้ก็ขอจบ part ไปเท่านี้นะครับถ้าชอบกดไลค์ อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ จะกด Subscribe ดีสุดแล้วครับแล้ววันนี้ก็ขอลาไปเท่านี้ครับสวัสดีครับ